ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะอยู่ในอ่าน่าจะเป็นคลิปที่ ห้าหก นะครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตความเปลี่ยนแปลงนะครับ หลายๆอย่างนะครับไม่เป็นงานฝ้านะครับ งานทาสีนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ท่านผู้ชม สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามเข้ามาใหม่นะครับ สามารถย้อนดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ตั้งแต่ขุดหลุมนะครับ วางโครงสร้างต่างๆนะครับ ก็มีหลาย อี พี หลายคลิปอยู่ นะครับ สามารถไล่ย้อน ไล่ย้อนดู ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ บ้านหลังนี้ครับ ก็จะไม่ขอพูดมากนะครับ เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับ รู้สึกเจ็บคอนะครับ ก็จะพาชมบรรยากาศไปเลยนะครับ ชมความเปลี่ยนแปลงนะครับ ท่านผู้ชมเข้าไปชมกันเลยครับ
นั่งให้มันได้เสมอแล้วก็จังใส่ปูนกาว ต้นเร่ก่อนนะ เร่ให้ถูกลายนะลูก แอนนั่งก่อนแล้วเขาจะ สันมันก็สิบ่แน่ แอน เอาปูนกาวใส่ ตอนไหนที่มันบ่เต็มเขาก็แถมได้แบบนี้นะ
ครับสำหรับด้านหลังก็มีการต่อเติมนะครับ ก็มีความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะสรุปขนาดพื้นที่ต่างๆได้นะครับ ก็จะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศไปพลางๆก่อนนะครับท่านผู้ชม ครับก็อยู่หน้างานก็บรรยากาศก็จะเป็นบรรยากาศแบบสุดๆเรียวๆนะครับ ก็อาจจะเสียงดัง ไปหน่อยก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม
ว่างเลย ไม่ใส่ก่อน
ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ากำลัง เก็บรายละเอียดต่างๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ยังไม่เสร็จสิ้นดีนะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็พามาชมแค่ชมความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อท่านผู้ชมที่อยากจะดูนะครับ ก็ด้านในจะเป็นฝ้าหลุมนะครับ แบบ หรูๆเลยนะครับ ท่านผู้ชมนี่นะครับ ก็มีอยู่สองหลุมนะครับ ก็จะมีลูกเล่นนะครับ ต่างกันนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะพาชมภายในไปพลางๆก่อนนะครับ ท่านผู้ชมก็รอติดตามชมเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมท่านผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กด ติดตามไว้เลยนะครับ เผื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ นี่นะครับบรรยากาศภายในก็ให้ชมแบบคร่าวๆไปก่อนนะครับท่านผู้ชม สำหรับด้านนี้ก็จะเป็นด้านขวามือนะครับ ก็จะมีหนึ่งห้องนอนนะครับ แล้วก็ มีหนึ่งห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องน้ำนะครับ ก็ปูกระเบื้องนะครับ ตั้งแต่ด้านล่างนะครับ จน ขึ้นชนไปจนสุด ฝ้าเลยนะครับ นี่นะครับก็เหลือติดตั้งนะครับ สุขภัณฑ์นะครับ นี่นะครับ ด้านบนก็จะเป็นฝ้าหลุมนะครับ อันนี้ก็จะมี ลูกเล่นนะครับ ต่างกันจากหลุมแรกนะครับ เดี๋ยวชม บรรยากาศด้านหน้านะครับ ก็ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง ถ้ามองจากด้านหน้าก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ จะทำเป็นสองห้องนอนนะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เริ่มเก็บสีนะครับ สีก็โทนสบายตานะครับ จะออกจะเป็น โทนเทาอมม่วงนะครับ นิดๆนะครับ จะออกพัดเทลหน่อยๆนะครับ ก็ดูซอฟตาสบายตานะครับ สวยหรูนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ นี่นะครับสองห้องนอนนะครับ ฝั่งนี้เลยนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ หากมองจากด้านหน้านะครับ อันนี้จะเป็นประตู ออกไปด้านหลังนะครับ ก็จะทำเป็น ครัวเป็นที่เก็บของเป็น อะไรได้หมดเลยนะครับ สามารถที่จะ ดูแล้วไปต่อยอดนะครับ แล้วก็ประยุกต์ใช้นะครับ นี่นะครับช่างก็กำลังกำลังต่อเติมนะครับ นี่นะครับ ก็มีการอัปเดตต่อเติมนะครับ ขนาดก็อาจจะเพิ่มขึ้น ตารางเมตรก็อาจจะ มีขนาดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่สรุปชัดเจนนะครับ เดี๋ยวถ้า จบเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบนะครับ อาจจะมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับ ผู้ที่ติดตามเข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ